วันนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราก็มาทำกิจที่สมควรทำเช่นเคย ก่อนที่เราจะ ฟังธรรมะของวันนี้ ก็จะถือโอกาสทบทวนธรรมะของเมื่อวานให้พวกเราได้ฟังกันไปสักเล็กน้อยว่า เมื่อวานจำได้ไหมเราฟังธรรมะเรื่องอะไร เราฟัง
ที่เราควรพูดกับเรื่องที่เราไม่ควรพูด
ด้วยความที่ว่า เราต้องใช้ภาษา ในการสื่อสารเราต้องมีการพูดคุยกันอยู่ เป็นปกตินะหากเรามีการเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ทีนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์ก็ให้เรา พูดในสิ่งที่สมควร นะสิ่งที่ไม่สมควรอย่าไปพูดมัน ก็หลักๆเลยนะถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ นะไม่เป็นไปเพื่อความสงบ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน นะจะคำพูดสไตล์ไหนรูปแบบไหน อย่าไปพูดถึงมัน ส่วนสิ่งที่เราควรพูดคือ พูดไปแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์ในหลายๆด้าน รวมไปถึงเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายความพอใจ เป็นไปเพื่อความดับเป็นไปเพื่อความสงบ และก็เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพาน นี่แหละหลักการที่เราควรจะทราบกัน อย่างที่พวกเรา ทราบกันดีอยู่ว่า เวลาของพวกเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ทำอย่างไรเราจะบริหารเวลา ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้มันเกิดประโยชน์ ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่อะไรไม่สำคัญอะไรไม่เป็นประโยชน์เราก็ต้องละทิ้ง รวมไปถึงคำพูดที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ควรละ นะควรปล่อยควรทิ้ง ไม่ควร นะพูดบ่อยพูดมาก เพื่อให้เราได้ใช้เวลา ในชีวิตของตัวเอง ในแต่ละวันให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุด อันนี้ก็คือทบทวนธรรมะของเมื่อวานให้พวกเราได้ฟัง หลายคนก็น่าจะลืมไปแล้ว นะต่อมา ก็มาดูธรรมะของวันนี้กัน ดังนั้นก็ให้พวกเราตั้งใจ ใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะวันนี้เป็นเรื่องไม่ยาว เป็นเรื่องสั้นๆและอาจจะตอบคำถามข้อสงสัยของใครหลายๆคน เพราะเป็นพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงเรื่องของพรหมจรรย์ เราคงได้ยินได้ฟังอยู่ บ่อยๆนะประพฤติพรหมจรรย์ นะ ไปรักษาพรหมจรรย์ และพรหมจรรย์ที่พวกเราเข้าใจอยู่ ในปัจจุบันนี้ กับพรหมจรรย์ในพุทธศาสนาก็มีความแตกต่างกันพอสมควร นะพรหมจรรย์ยุคหลังก็ใช้ในมุมที่ อีกเรื่องหนึ่งโดยส่วนใหญ่ ส่วนในฝ่ายธรรมะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง แล้วก็เป็นมุมที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้ากล่าวถึงให้ประพฤติพรหมจรรย์แล้วเราจะประพฤติอย่างไร และด้วยความที่พรหมจรรย์มีหลายความหมายมีหลายข้อประพฤติ นี้ คือพระสูตรนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหลายๆความหมายของพรหมจรรย์เท่านั้นเอง เราอย่าไปมองว่าฟังพระสูตรวันนี้แล้วพรหมจรรย์คือมีความหมายอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ใช่ ก็ไม่ถูกอีก เป็นแค่หนึ่งในหลายความหมายของพรหมจรรย์ มาจากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าข้อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เล่มสิบเก้าข้อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือจำง่ายๆข้อตองหนึ่ง พระผู้มีพระภาคกล่าวธรรมะบทนี้กับเหล่าภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงพรหมจรรย์ และผลแห่งพรหมจรรย์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ความข้อนั้น ภิกษุทั้งหลายก็พรหมจรรย์เป็นอย่างไร อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แหละ เรียกว่าพรหมจรรย์ นั่นคือ ความเห็นที่ถูกต้อง ความคิดที่ถูกต้อง คำพูดที่ถูกต้อง การกระทำที่ถูกต้อง อาชีพที่ถูกต้อง ความพยายามที่ถูกต้อง สติที่ถูกต้องและสมาธิที่ถูกต้อง นี่แหละเรื่องของ พรหมจรรย์ คืออริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด ก็รวมเข้ามาที่ กายวาจาใจของเรา เริ่มตั้งแต่ความเห็นความคิดเอาให้ถูก นะการกระทำคำพูดอาชีพ เอาให้ถูก ความเพียรพยายามของเราก็ต้องพยายาม ไปในทางที่ถูก สติของเราก็ต้องไปในทางที่ถูกสมาธิของเราก็ต้องไปในทางที่ถูกต้อง จึงจะเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดและนั่นก็คือพรหมจรรย์ แล้วผลของพรหมจรรย์ก็คือผลการประพฤติผลหลังจากที่เราประพฤติอริยมรรคมีองค์แปดคืออะไร พระผู้มีพระภาค กล่าวอธิบายว่า ภิกษุทั้งหลายก็ผลแห่งพรหมจรรย์เป็นอย่างไร คือ โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตตผล นี้เรียกว่าผลแห่งพรหมจรรย์ สรุปแล้วเมื่อเราปฏิบัติอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดหรือปฏิบัติพรหมจรรย์หรือประพฤติพรหมจรรย์ สิ่งที่เราจะได้ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแก่เราคือเราจะได้ความเป็นอริยบุคคลหนึ่งในสี่ อันใดอันหนึ่ง บางคนอาจจะได้โสดาบันบางคนอาจจะขยับขึ้นมาเป็นสกทาคามี บางคนอาจได้ สูงกว่านั้นคืออนาคามี หรือบางคนก็ได้ขั้นสูงสุดอรหันต์ บางทีกล่าวถึงระดับความเป็นอริยบุคคล ในเรื่องของขั้น นะก็น่าจะพอมองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น นะ ขั้นต้น นะก็คือโสดาบัน ขั้นสูงสุดก็คืออรหันต์ จะได้นึกภาพออก นะต่อมาอีกอันหนึ่ง ข้อติดติดกันเลยก็คือข้อหนึ่งหนึ่งสี่ พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงพรหมจรรย์ และประโยชน์แห่งพรหมจรรย์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้น ภิกษุทั้งหลายก็พรหมจรรย์เป็นอย่างไร คืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นแหละ เรียกว่าพรหมจรรย์ ได้แก่ ความเห็นที่ถูกต้อง ความคิดที่ถูกต้อง คำพูดที่ถูกต้อง การกระทำที่ถูกต้องอาชีพที่ถูกต้อง ความพยายามที่ถูกต้อง สติที่ถูกต้องและสมาธิที่ถูกต้อง ทั้งหมดเป็นพรหมจรรย์ ส่วนประโยชน์ของพรหมจรรย์พระผู้มีพระภาคอธิบายว่า ความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะนี้เรียกว่าประโยชน์ของพรหมจรรย์ ความสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะ มีอีกชื่อหนึ่งว่า นิพพาน นั่นหมายความว่า ประโยชน์ที่เราควรจะได้อย่างแท้จริงจากการประพฤติพรหมจรรย์คือนิพพาน เพียงแค่ว่าประโยชน์อันเป็นนิพพาน เป็นเป้าหมายสุดท้าย แม้ว่าบางคนอาจจะ สำเร็จความเป็นโสดาบันสกทาคามีหรืออนาคามี ก็อย่าไป ถอดใจเพราะว่า ปลายทางของ บุคคลสามจำพวกนี้ ก็คือนิพพานเช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคจึงอธิบายคุณสมบัติของโสดาบัน ไว้อันหนึ่งว่า เป็นผู้ที่ จะมีอันได้ตรัสรู้ในกาลข้างหน้า จะเกิดอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดครั้งก็จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สรุปแล้วแม้อริยบุคคลขั้นต้นหรือขั้นที่หนึ่ง ก็ยังสามารถ บรรลุถึงนิพพานได้ แต่แค่อาศัยเวลาหน่อย คือยังต้องเกิดอีก ยังต้องเกิดอีกยังต้องเกิดอีก เพื่อมาสานต่อ ข้อปฏิบัติอันเดิมของตัวเอง ก็ยังดีว่าเกิดอีกไม่เกินเจ็ดครั้ง เทียบกับที่ผ่านมาแล้วเนี่ยพระผู้มีพระภาคกล่าวเลย เราเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด นับภพนับชาติไม่ถ้วน แค่ภายในกัปเดียว ที่เราเกิด โครงกระดูกของเราที่สามารถเอามารวมกันได้ ในการเกิดตลอดหนึ่งกัป มีความสูงมีความใหญ่ ประมาณภูเขาเวปุละ โครงกระดูกสูงเท่าภูเขาเนี่ยเกิดกี่เที่ยวตายกี่เที่ยว แล้วนี่แค่เกิดกัปเดียวนะ แต่เราเกิดมาแล้วไม่ใช่หนึ่งกัป ไม่ใช่ร้อยกัป ไม่ใช่พันกัป ไม่ใช่แสนกัป แต่เราเกิดมานานกว่านั้นอีกมาก นี่ เห็นไหมว่า เมื่อเทียบกับการเกิดที่หาที่สุดไม่ได้ กับผู้เป็นโสดาบันที่เกิดอีกไม่เกินเจ็ดครั้ง มันเทียบกันไม่ติด ไม่ต่างอะไรกับเรื่องของ ดินปลายเล็บเทียบกับแผ่นดินใหญ่ทั้งหมด เพราะมันเทียบกันไม่ได้เลย ดังนั้นคนที่ได้โสดาบันหรือปฏิบัติเพื่อโสดาบันก็ ไม่ต้อง น้อยอกน้อยใจ เพราะสุดท้ายถ้าเราได้โสดาบันจริง เราก็สามารถไปถึงนิพพานได้โดยสะดวก ทวนนะว่าพรหมจรรย์คืออะไร คืออริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด ผลของพรหมจรรย์คือผลของการประพฤติอริยมรรคมีองค์แปดคือ อริยบุคคลสี่จำพวก ตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีจนกระทั่งถึงอรหันต์ และประโยชน์ของพรหมจรรย์ล่ะ คือนิพพาน คือความสิ้นราคะโทสะโมหะ ตรงนี้ก็ เป็นคำตอบให้พวกเราชัดเจนว่า เราปฏิบัติเราทำความเพียรไปเพื่อวัตถุประสงค์ใด ก็เพื่อละราคะโทสะโมหะจนหมดสิ้นไม่มีเหลือนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าเราศึกษาไปปฏิบัติไปเนี่ย สิ่งที่ควรเกิดแก่เรา นั่นก็คือว่าราคะเราต้องน้อยลงไปเรื่อยๆโทสะ ก็ต้องน้อยลงไปเรื่อยๆโมหะก็ต้องน้อยลงไปเรื่อยๆ จึงจะสะท้อน ภาพออกมาได้ว่าเรา มีความก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติ แต่หากใคร ผ่านการนานไปเอาราคะยังเท่าเดิมหรือมากขึ้น โทสะยังเท่าเดิมหรือมากขึ้นโมหะยังเท่าเดิมหรือมากขึ้นแสดงว่า เราย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลัง ยังไม่ได้รับผลแห่งภาวนาเลย ก็ต้องกลับไปพิจารณาตรวจสอบตัวเองว่าเราก้าวหน้าแค่ไหน และเราก็จะได้เข้าใจด้วยว่านิพพานนิพพานที่พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงเนี่ย เราไม่ต้องไปจินตนาการไปไกล ไม่ต้องไปคิดวิเคราะห์อะไรให้มากมาย แค่ ทำอย่างไรก็ได้ให้เราหมดราคะโทสะโมหะ หมดเมื่อไหร่เราก็นิพพานหมดเมื่อไหร่เราก็รู้เองว่านิพพานเป็นอย่างไร ไม่ต้องไปสนใจคำอธิบาย ให้มากก็ได้ เพราะตราบใดที่เรายังไปไม่ถึง ก็ยากที่ เราจะเข้าใจว่ามันเป็นอย่างไรจริงๆ ก็เหมือนสมัยก่อน ไม่เคยกินพิซซ่า ถ้ามีคนมาถามว่าพิซซ่าอร่อยไหม จะตอบเขาว่าอย่างไร จะตอบว่าอร่อย ก็ไม่ก็ไม่ได้อีกเพราะไม่เคยกิน แต่ตอบว่าไม่อร่อยก็ไม่ได้อีกเพราะไม่เคยกิน ตอบได้แค่ว่าน่าจะอร่อย แต่สุดท้ายไปกินจริงๆ ด้วยความที่ รสชาติมันไม่ใช่รสชาติที่เราเคย ชิน ก็ตอบไปเต็มที่เลยว่าไม่อร่อย นะ จากเดิมที่เห็นตามโฆษณา ดูเหมือนน่ากินน่าอร่อยอร่อย มียางยืดยืดมีชีสยืดยืดนะขอบหนาๆสารพัดที่เขาจะทำโฆษณาให้มันดูน่ากิน เราเห็นแล้วโอ้สงสัยจะอร่อยแน่เลย แต่สุดท้ายพอลองกินจริงๆอ้าวมันไม่ใช่ มันไม่ใช่รสที่เราต้องการนะ ก็เลยกลายเป็นไม่อร่อย แต่ขณะเดียวกันก็มีอีกกลุ่มบางคนนะ ถูกปากกับรสชาติของพิซซ่า ยกเรื่องราวเหล่านี้มาให้พวกเราได้ทราบว่าตราบใดที่เรายังไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเอง ตราบนั้นเราอธิบายได้ไม่ชัดเจนหรอกว่ามันเป็นอย่างไร เราก็ยากที่จะรู้ได้ชัดเจนถูกต้องว่ามันคืออะไร ดังนั้นเรื่องบางเรื่องเรายังไปไม่ถึงยังไม่บรรลุ อย่าเพิ่งไป คิดกับมันมาก ให้มาคิดที่ว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อจะไปบรรลุถึงเป้าหมายตรงนั้นก่อนดีกว่า เราจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อทำให้เรา ไปถึงปลายทาง ที่เราต้องการดีกว่า แล้วก็รู้กรอบกว้างๆให้ได้เพื่อกันหลงทาง อย่างเช่นนี่แหละ นิพพานคือความสิ้นราคะโทสะโมหะ นิพพานคือความสิ้นตัณหา เมื่อเราปฏิบัติไปทำความเพียรไป จะไปเจอสภาวะธรรมที่ละเอียดประณีต ขนาดไหนก็ตาม แต่ ราคะเรายังมีอยู่ โทสะเรายังมีอยู่โมหะเรายังมีอยู่ตัณหาเรายังมีอยู่ ก็รู้เถอะว่านั่นยังไม่ใช่นิพพาน เขาแค่การหลงทาง แต่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมานั่งคิดนั่งหานั่งวิเคราะห์ว่ามันเป็นอย่างไร ไปให้ถึงและจะเข้าใจ รู้เอาไว้เพื่อการสับสนหลงทาง การเข้าใจผิด อันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้าวันนี้ วันนี้เราทราบเรื่องของพรหมจรรย์คืออริยมรรคมีองค์แปดเรียบร้อย เราทราบผลของพรหมจรรย์คือการได้ความเป็นอริยบุคคลทั้งสี่จำพวก เราทราบประโยชน์ของพรหมจรรย์คือความสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะ ก็หวังว่าพวกเราจะได้รับทั้งประโยชน์ได้รับทั้งผลที่เกิดขึ้นจาก การประพฤติพรหมจรรย์ และหวังว่าพวกเราจะประพฤติพรหมจรรย์ด้วยความตั้งใจเป็นอย่างดี ประพฤติให้มาก ประพฤติให้สม่ำเสมอประพฤติให้มั่นคงประพฤติให้ต่อเนื่อง และอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดสามารถทำให้บริบูรณ์ได้ด้วยการ มารู้มาเห็นตามความเป็นจริง ใครอยากปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด สามารถ ใช้วิธีรวบรัดด้วยการเอาปัญญามารู้มาเห็นตามความเป็นจริง ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม จักษุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ จักษุสัมผัสโสตสัมผัส ฆานสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัส มโนสัมผัส รวมไปถึงเวทนาที่เกิดขึ้นจากสัมผัสเหล่านี้ด้วย สิ่งต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดแค่เรามารู้มาเห็น อันใดอันหนึ่ง จากทั้งหมด ตามความเป็นจริง ก็เป็นเหตุให้อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดถึงความเจริญบริบูรณ์ ก็แถมท้ายไว้ให้เท่านี้ เพื่อเราจะได้รู้หลักการที่สะดวก หลักการที่ไม่ซับซ้อนเพื่อ ทำให้อริยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์สมบูรณ์ อย่างไรก็ตามถ้าไม่ทำมันก็เป็นเพียงแค่หลักการ ถ้าไม่ทำไม่ปฏิบัติ มันก็เป็นเพียงแค่ความทรงจำความรู้ที่มีอยู่เฉยๆจนกว่าจะลงมือทำ นั่นแหละมันถึงจะเห็นผล ถึงจะเกิดประโยชน์ เอาละก็คงพอสมควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลทะทันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนามนาตัสสาวิปุลาโหติทักขินา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุ เอากราบพระพร้อมกันครับ